ไป แตกแตกแตก แตก มันแตกได้เลยนี่ มันแตกได้ ห่วย
อืม คือดื้อ
บ่กินก็ มาเฮ็ดมันเฮ็ดหยังนั่นแหมมันจะแตกนั่นแหม ห่วย เอาไปโพดเด้ เดี๋ยวจะเอาไปโพด เอาใส่ถุงปุ๋ยไปโพด ห่วย เอาใส่ถุงปุ๋ยไปโพดเลย น่ะอีกแล้ว เอามึงกันนะนี่เคียงไหน ยุ่งอยู่ใส่ยุ่งอยู่ในถ้วยบ่ใส่ดู บ่มีเลยล่ะยุ่งบ่มีเลยล่ะ ถ้วยจะแตก จะบ่มีถ้วยใส่อาหาร พุ่นไปการปักข้าวคุณปักข้าวอยู่ข้างหลัง แตก มึงมึงมึงจะเอาไปเก็บ อย่าดื้อหลาย อย่าดื้อมันว่าอย่าดื้อหลาย อย่าดื้อคักหลาย ถ้วยแตกมาบ่มีถ้วยใส่อาหาร สิกินใส่หยัง ให้ไผสิมาป้อน ห่วย ไปไปนอน มายุ่งหยังอยู่นี่ มาหยัง <laughs> มาตบยุง ไปนอน ไปนอนได้แล้วดึกแล้วมันบ่มียุงแล้ว